ในช่วงปีพุทธศักราช2543ถึง2553องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อผู้ป่วยด้ยวยโรคดังกล่าวอายุเฉลี่ยอยู่ที่40-60ปีมีสถิติผู้ป่วยด้ยวยโรคข้อเสื่อมถึง50%ดีบูล เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูงผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์นเอฟพรนเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลักปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจําวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูลประกอบด้วยไพบาร์เอ็กทรักซ์ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทํางานของวิตามินซีและวิตามินอ e, ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่อวัยวะต่างๆในร่างกายนอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์มอริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูลทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบรอบข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นจากการสำรวจในประเทศไทยประชากรจำนวนถึง10บล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพุนโดย80เปอร์เซ็นเป็นเพศหญิงประชากรอีก34ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบางโดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมโรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยโรคข้อสึมโรคก,กระดูกพรุนโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนิ้วล็อกอาการปวดเมื่อยตามข้อผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูงนักกีฬาอาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานานผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอคือ1 0 0 0งพันถึงหนึ่มิลลิกรัมต่อวันเพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูลจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกาสวัสดีค่ะฉันชื่อนางสิริพรอ,อินจันท์มีมีอาการปวดชาทายันแบบมันเล้ามันเล้าลงหลังเลยอ่ะหลังจนแบบมาถึงววกเขา่าก็ไปตะเวนร,รักษาที่ไหนที่ไหนก็หมดเงินไปเยอะนะมันมันไม่หายอ่ะอาการอย่างนี้มันไม่หายแตกทีก็หมดเงินไปเยอะจน เพราะว่าเป็นหมอลองกระดูกทับเส้นประสาทก็เลยมาเจอเพื่อนเพื่อนบ้านเนี่ยแนะนําว่าให้ลองทานผลิตภัณฑ์ญีบูลดิฉันลองกินไปได้ประมาณสักสองอาทิตย์เองรู้สึกอาการที่มันชาหรืออะไรเงี้ยมันดีขึ้นนะมันดีขึ้นเป็นลําดับจากเรานอนแล้วเราเหยียดขาไม่ได้มันก็เหยียดขาได้คือเหยียดขาได้สุดแล้วก็มันไม่มีการมาตุ๊บตุ๊บปักปกัที่หัวเขา่าคือหลังที่ชามันก็หายอยากจะแนะนำที่เป็นเป็นเหมือนดิชันเนี่ย เหมือนที่ฉันเนี่ยให้มาลองทานผลิตภัณฑ์ลองว่าดีเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ